สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอสมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วครับในหนุกหนานงานอสมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา ทำรายงานลูกน้ำยุงลายกันนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่า เขาจะมีการ อัปเดตและเปลี่ยนแปลงนะครับ แบบ รายงานลูกน้ำยุงลายให้เหมือน กับของอสมออนไลน์นะครับ แต่ครั้งนี้นะครับมันไม่เหมือนนะครับ แต่มันก็คล้ายๆ คือเราสามารถเข้าไปตรวจงานได้นะครับ ว่าเราได้ทำไว้หรือยังประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยว เราไปดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงครับ ไปครับผม เอาครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็ จะเข้าไปที่ Smart อสมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใส่รหัสนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปที่ รายงานลูกน้ำยุงลายนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ รายงานลูกน้ำยุงลายได้เปลี่ยนไปแล้วครับ ขึ้นมาตอนนี้น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็กดไปที่บวกเลยนะครับ บวกเนี่ยครับ เพิ่มรายงานนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นกลับมาหน้านี้นะครับ คือเมื่อก่อนนี่จะขึ้นมาเป็นหน้านี้เลยนะครับ เวลาที่เราเปิดเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูถึงข้อแตกต่างนะครับ ว่า มันเปลี่ยนไปยังไงนะครับ ให้เราใส่เลยนะครับ เลือกบ้านที่ใส่นะครับ อันนี้จะมาทำให้ดูเลยนะครับ แบบละเอียดนะครับ จะได้เข้าใจกันง่าย ๆนะครับ ใส่บ้านเลขที่นะครับ หมู่นะครับจำนวนผู้อาศัยนะครับ แล้วก็สำรวจนะครับ ภายในนอกบ้านนะครับ โอ่งน้ำดื่มนะครับ มีเท่าไหร่ นะครับ บ้านนั้นมีเท่าไหร่ก็ใส่ไปตามจำนวนนั้นนะครับ พบไหม ถ้าไม่พบก็ เป็นศูนย์นะครับ ถ้าพบก็ใส่เข้าไปนะครับสมมติมีสามถ้าพบหนึ่งก็ใส่หนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่พบนะครับ โอ่งน้ำดื่มนะครับ โอ่งน้ำใช้ภายนอกบ้านมีไหม มีก็ใส่เลยครับ พบไม่พบไม่พบก็ไม่ต้องใส่นะครับ บ่อซีเมนต์นะครับ บ่อซีเมนต์ เอ่ออย่างที่คนอื่นคนอื่นคนอื่นเข้าใจนี่ผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ถ้าอย่างเป็นผมนี่ ที่เข้าใจก็คืออาจจะเป็นบ่อ บ่อซีเมนต์ พวกเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรหรือเปล่าใหญ่ๆนะครับ แต่ที่แต่แถวนี้นะครับบ่อซีเมนต์ผมจะตีความเป็น เอ่อบ่อน้ำบาดาลนะครับ ก็จะมีกันทุกบ่อนะครับทุกบ้านนะครับ ผมก็จะมีการก่อซีเมนต์ขึ้นมานะครับ ผมก็จะใส่หนึ่งนะครับ กระถางรองนะครับ อ่ะไม่มีผมก็จะไม่ใส่นะครับ แล้วก็ อื่นๆนะครับอื่นๆของผมอันนี้คือ แจกันนะครับผมจะเขียนลงไปก่อนนะครับ แจกันเพราะว่า มันอยู่ที่หน้าศาลพระภูมินะครับมันคือมันอยู่นอกตัวบ้านนะครับ ผมก็จะใส่แจกัน เข้าไปนะครับ มีสองอันนะครับผมก็ใส่เข้าไปอื่นๆนะครับแล้วผมก็จะกำกับไปด้วยว่าคือมันคือแจกันนะครับ เอ่อ ตอนแรกนะครับที่เราทำกันนะครับเราก็จะกดบันทึกเลยใช่ไหมครับ กดบันทึกเลยแล้วก็ ไปที่ ภายในนะครับ แล้วค่อยบันทึกอีกครั้งตอนนี้นะครับให้ทำทั้งภายนอกภายในให้เสร็จก่อนนะครับ นี่ฮะ โอ่งน้ำดื่มนะครับภายในบ้านมีไหมไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ โอ่งน้ำใช้ภายในบ้านมีไหม อ่ามีส่วนใหญ่ก็จะมีจะมีเป็น ในห้องน้ำนะครับ ที่ก็จะใช้กันภายในบ้านนะครับ แจกันเมื่อกี้เรามีอยู่นอกบ้านมีอยู่แล้วนะครับ ในบ้านส่วนใหญ่ แถวของผมนี่จะไม่มีนะครับ แจกันในบ้านนะครับ จะไม่ใช้จะใช้แค่เฉพาะหน้าศาลพระภูมินะครับก็จะไม่ใส่ ที่รองมดนะครับที่รองกันมดที่รองโต๊ะนะครับ ที่รองขาโต๊ะกินข้าวนะครับ มีไหมไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็อื่นๆอื่นๆก็ไม่มีนะครับไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ผมก็จะบันทึกเลยนะครับพอเสร็จปุ๊บบันทึกเลยนะครับ บันทึกนะครับ ก็จะเขียนว่าบันทึกรายงานต้องการบันทึกรายงานลูกน้ำยุงลายหรือไม่กดไปเลยนะครับบันทึกรายงานนะครับ กดตกลงอีกทีนะครับ โอเคฮะมันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะขึ้นในลักษณะของ เอ่อ ลูกน้ำเอ่ออะไรนะของอสมออนไลน์โทษทีครับมันจะขึ้น ในแบบของอสมออนไลน์เห็นไหมฮะแต่อสมออนไลน์ เราจะต้องไปใส่บ้านก่อนไปใส่บ้านเลขที่ก่อนแล้ว ค่อยมาสำรวจทุกเดือนทุกเดือนนะครับ มันจะเป็นลักษณะนั้นทุกคนจำได้ไหมจำได้เนาะครับแต่อันนี้คือ มันจะไม่มีนะครับเราจะต้องเพิ่มใส่ ทุกเดือนนะครับ เข้าไปเหมือนเดิมครับหลังต่อไปอ่ะผมจะทำหลังต่อไปให้ดูนะครับ จะได้เข้าใจกันเยอะๆนะครับ ผมก็จะใส่เหมือนเดิมนะครับ จำนวน คนที่อยู่ภายนอกบ้านก็แบบนี้นะครับภายนอกบ้านนะครับ โอ่งน้ำดื่ม โอ่งน้ำดื่ม ในที่นี้บางที่อาจจะหมายถึง เอ่อ ถังน้ำยี่สิบลิตรด้วยนะครับ ถังน้ำยี่สิบลิตรถังขุ่นถังสีฟ้าสีอ่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะหมายถึงนั้นด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ ที่ของท่านนะครับจะบอกมานะครับ ว่า ร่วมหรือเปล่านะครับ โอ่งน้ำดื่มนี่มีสามนะครับ โอ่งน้ำใช้อันนี้ก็สามเหมือนกันนะครับ บ่อซีเมนต์นะครับแถวนี้จะเป็นมีจะมีเป็น เป็นบ่อ บ่อที่ขุดบาดาลใหญ่ๆนะครับเป็นบ่อใหญ่ๆแล้วก็จะมี เป็นบ่อซีเมนต์นะครับ บ่อซีเมนต์ กว้างๆกับบ่อวงปูนนะครับประมาณนั้นครับจะมีทุกบ้านนะครับผมใส่หนึ่ง นะครับ รองกระถางไม่มีครับอื่นๆนะครับ อื่นๆนะครับแถวนี้จะเป็นเหมือนกันหมดนะครับคือแจกันนะครับ แจกัน นะครับผมก็จะใส่แจกันก่อน นะครับ อันนี้มีเท่าไหร่ อันนี้มีห้านะครับ ผมก็จะใส่ไป แต่ละบ้านจะมีเหมือนกันนะครับอย่าลืมเผลอไปกดบันทึกเหมือนครั้งก่อนนะครับเราต้องเลื่อนมาใส่ ภายในบ้านด้วยนะครับ ภายในบ้านน้ำดื่มมีไหมไม่มีนะครับ น้ำใช้นะครับมีหนึ่งปกติเลยนะครับเพราะว่าที่นี่จะมีห้องน้ำภายในตัวบ้านนะครับ ก็จะใส่เป็นน้ำใช้หนึ่งนะครับ แจกันไม่มีนะครับ อันนี้ที่รองกันมด ที่รองกันมดนะครับโต๊ะกินข้าวอ่าก็จะมีสี่อันนะครับสี่ขา อื่นอื่นๆไม่มีนะครับผมก็จะบันทึกเลยนะครับ กดบันทึกเข้าไปครับ อ่านี่ก็ขึ้นมานะครับเราดูรายละเอียดได้นะครับนี่เห็นไหม นี่คือรายละเอียดนะครับ นี่นะฮะ นี่ แล้วเราก็ย้อนกลับ ถ้าถ้าใครเกิดว่า ไปทำภายในบ้านนอกบ้านแล้วแล้วดันกดตกลงไปเลยนะครับภายในบ้านยังไม่ได้ทำให้กดลบรายงานไปเลยนะครับกดลบรายงานมันก็จะลบออกไปซะนะครับแล้วเราก็ทำบ้านหลังนั้นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกสักสองหลังนะครับ จะได้เข้าใจเข้าใจกันนะครับผม ย้อนกลับนะครับ เราก็จะเข้าไปที่เพิ่มบ้านเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มรายงานนะครับ บ้านเลขที่นะครับใส่อย่าลืมใส่นะครับบ้านเลขที่นะครับ หมู่นะครับจำนวนคนอาศัยนะครับ ภายนอกบ้าน โอ่งน้ำดื่ม เอ่อให้สังเกตนะครับ ภายนอกบ้านโอ่งน้ำดื่มนี่บางบางบ้านก็จะไม่มีนะครับบางบ้านก็คือ จะมีแต่อยู่ภายในบ้านเลยนะครับแล้วแต่ห้องครัวของ คนในบ้านนะครับอันนี้น้ำดื่มจะไม่มีนะครับ มีน้ำใช้อยู่สองนะครับ บ่อซีเมนต์ครับหนึ่งนะครับ กระถางไม่มีนะครับ อื่นๆนะครับผมลงไปแจกันนะครับ แจกันแจกันมีสองนะครับ แจ แจกันนะครับ จะกดบันทึกทุกครั้งนะครับ ลืม แล้วก็มาที่ภายในบ้านนะครับ ภายในบ้านนะครับโอ่งน้ำดื่มมีไหม นี่มีโอ่งน้ำดื่มอยู่ภายในบ้านนะครับ แล้วแต่บางบ้านนะครับบางบ้านถ้ามีครัวอยู่ข้างล่างเขาก็ใช้ทำครัวข้างล่างนะครับ บางบ้านถ้ามีครัวอยู่ข้างบนก็จะเอาไว้ใช้ข้างบนนะครับแล้วแต่นะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่ที่นี่จะกินเป็นน้ำขวดนะครับ น้ำขวด น้ำลังนะครับน้ำลังที่เป็นน้ำขวดนะครับประมาณนั้นนะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้ แจกันไม่มีที่เรากำหนดนี้ผมจะบันทึกเลยนะครับ ผมก็จะบันทึกเข้าไปแบบนี้นะครับอ่า เห็นไหมฮะ นี่หลังที่สามอันนี้เราตรวจสอบได้นะครับอันนี้ที่เขาเพิ่งเปลี่ยนแปลงมานะครับอันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าว่ามีแบบนี้นะครับผมก็เลยรีบมาทำคลิปให้ดูนะครับ อ่า มาทำคลิปวิธีการสอนให้นะครับเดี๋ยว จะมีคนไม่เข้าใจอีกเยอะนะครับเพราะว่ามีแล้วนะครับ ทำมาแล้วบันทึกแล้วแล้วก็ส่งมาให้ผมดูแบบหน้าแบบนี้ครับ ว่ามันทำยังไงมันบันทึกยังไงต่อ <laughs> คือจริงๆมันบันทึกแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกหนึ่งหลังนะครับ ใส่ใส่บ้านเลขที่นะครับ โอเคภายนอกบ้านนะครับ อันนี้น้ำดื่มเขาไม่มีนะครับ น้ำใช้นะครับ น้ำใช้ นะฮะ สังเกตนะครับที่นี่จะโอ่งน้ำใช้จะอยู่นอกบ้านทั้งนั้นนะครับจะไม่ค่อยอยู่ในบ้านในบ้านก็จะมีคือภายในห้องน้ำอย่างเดียวนะครับ กระถางนะครับ ไม่มีนะครับ อื่นๆนะครับจากกันนะครับ แล้วก็ นะครับ ไปที่ภายในนะครับ ภายในนะครับ น้ำดื่ม น้ำดื่มเป็นสองที่สองนี่คือที่เห็นภายในน้ำดื่มเยอะๆนี่คืออะไรครับทั้งภายนอกภายใน บางเอ่อส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นน้ำถังนะครับเขาให้ ทางของผมนี่ให้ลงเป็นน้ำถังได้นะครับ น้ำถังก็ใส่นะครับก็เลยก็เลยต้องใส่มานะครับ ถ้าเกิดคุณลืมปิดฝามันก็ลงไปไข่ได้นะครับน้ำถังนะครับ ก็ก็ใส่ไปใส่ไปนะครับ น้ำใช้นะครับ เป็นหนึ่งนะครับ แจกันไม่มีนะครับอยู่นอกบ้าน ไม่มีนะครับผมก็จะบันทึกแล้วนะครับ โอเคแล้วครับ ฮะ ผมทำให้ดูแล้วนะครับคือก็ตามนี้นะครับง่ายๆนะครับอันนี้ก็คือจะ ผมว่าผมจะละเอียดกว่าครั้งก่อนนะครับเพราะว่าครั้งก่อนผมจะไม่ได้ทำวิธีทำให้ดูนะครับคือครั้งนี้มัน เปลี่ยนรูปแบบมาใหม่อย่างที่ผมบอกอะว่า เขาจะทำรูปแบบให้เหมือนกับ ของ เอ่ออสมออนไลน์นะครับอันนี้ก็ ไม่ถึงกับเหมือนแต่ก็คล้ายๆแต่คือยังอ่ะมาดูได้นะครับนี่ครับว่าเราได้ทำ เราได้ใส่ข้อมูลไปหรือยังเพราะ ก่อนหน้านี้คือเราจะไม่เราจะดูข้อมูลไม่ได้เลยครับใส่เสร็จบันทึกเสร็จแล้วมันก็จะหายไปเลย เราไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้เขาก็แก้ไขมาให้แล้วนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ทำได้กันแล้วนะครับ ผมว่าทุกคนน่าจะทำได้อันนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะ นะครับผมถ้าใครมีบ้านก็เพิ่มต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวผมจะทำต่อ แต่ผมเอ่อมาทำคลิปให้ดู กันก่อนนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาทำ นะครับรายงาน สำรวจลูกน้ำยุงลาย ให้ดูกันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใคร ชอบนะครับเห็นแล้วว่ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe นะครับหรือว่ากระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับและยังไม่ได้กดนะครับช่วยกลับมากด ให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่า subscribe ผมนะครับยอด subscribe ยังน้อยอยู่นะครับตอนนี้ผมต้องการ ให้ถึง หนึ่งพัน ซับนะครับภายในเดือนมีนานี้นะครับยังไงก็ช่วยกดให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ